สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ นี่ ย้อนไปดูคลิปเราที่เอาพริกเม็ดใหญ่พริกสดเม็ดใหญ่ เอามาหว่านๆโรยไว้เห็นไหมว่างอกดีขนาดไหน เราถึงบอกว่าถ้าเข้าใจธรรมชาติแล้ว ทุกคนจะปลูกแบบไม่ยุ่งยากเลย เมล็ดพันธุ์ไหนที่แข็งแรงเห็นซากไหมจ๊ะเดี๋ยวเขาก็งอกมาเองเสร็จแล้วก็ คัดเลือกเอาไปปลูกนู่นหมองนี้ได้เลย บำรุงด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงยิ่งดีนะจ๊ะ ของเราส่วนมากจะก็จะใช้แบบเพียวๆ นี่บำรุงหน่อยสาดไปเลย เร่งราก เร่งการเจริญเติบโต เฮ้ เขาช่วยปรับสมดุลในดิน ได้ด้วย ดินถ้าเป็นกรดเป็นด่างเดี๋ยวจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงก็ช่วย อันนี้ ขออยู่ด้วยคน นวลนางนางน้องเจ้า ดังเงา ย้อนคลิปไปดูได้นะจ๊ะทุกคน เนี่ยเสร็จแล้วเดี๋ยว สามารถเลือกได้ ว่าจะเอาไปปลูกมองไหน คัดเอาออกไป หลายคนน่าจะรู้แล้วว่าช่องเราเนี่ยเป็นช่องที่ปลูกอะไรก็แบบง่ายๆชอบหวานๆโรยๆ เนื่องจากเรา เข้าใจธรรมชาติ เหมือนกิ่งพันธุ์เนี่ยกิ่งพันธุ์ ตัดเอามาทิ่ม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 กิ่งไหนสมบูรณ์ ดินไม่เป็นกรดเป็นด่างนี่มันก็ติด เท่านั้นเองไม่ยาก เข้าใจใช่ไหมจ๊ะทุกคน หนึ่งสมองสองมือทำมุ่งมั่นขยันจัดสรรเวลาชีวิตไม่มีอะไรแน่นอนชีวิตยังมีการเปลี่ยนแปลงเสมอท่องเอาไว้นะจ๊ะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเด้อ แค่นี้นะ